สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Japanese by อิ๋วค่ะวันนี้นะคะอิ๋วจะมาสอนเกี่ยวกับการผันรูปสุภาพจาก EP ที่ 8 อันนั้นคือเรียกว่ารูปสุภาพหรือ must k วันนี้จะผันเป็นรูปธรรมดา รูปธรรมดาคืออะไร รูปธรรมดาคือรูปที่เราเอาไว้ใช้ในการพูดในชีวิตประจำวัน ก็คือรูปเนี้ยจะเป็นรูปที่ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการพูดมากที่สุด อันนี้เป็น step แรกเนาะ ผันเป็นรูปธรรมดาก่อนนะคะ จากคำกริยา ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะผันยังไง สมมุตินะคะ คำแรก ikimasu ikimasu เราจะตัดคำว่า must ทิ้งออกเลย ทีนี้จะเหลือคำว่า iki ใช่ไหมคะ ก็คือตามกฎตามเงื่อนไขการผันรูปเป็นรูปธรรมดา จะต้องเปลี่ยนวรรคตัวด้านหลังก่อนหน้ามัสเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นวรรคอุ ทีนี้ อิคิก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอิคุ นี่คือวิธีผันนะคะสำหรับกลุ่มที่ 1 ไม่ใช่แค่กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 หรือกลุ่มที่ 3 การผันเป็นรูปธรรมดาเราจะใช้วรรคอุ ทีนี้เรามาดูกันว่าวรรคอุมีอะไรบ้าง
นี่คือวรรคอุนะคะ วรรคอุจะประกอบไปด้วย อุ คุ ซุ ซึ นุ ฟุ มุ ยุ รุ
เราจะเริ่มจากกลุ่มที่ 1 ก่อนเลยนะคะ กลุ่มที่ 1 คือคำว่า ikimasu ikimasu จะเปลี่ยนเป็นจากขิเป็นคุ iku 2 ไคริมัส จากลิจะต้องเปลี่ยนเป็นรุ เป็นไครุ 3 โนมิมัสจากมิจะต้องเปลี่ยนเป็นมุ ก็จะเป็นโนมุ 3 ฮานาชิมัส จากฮานาชิต้องเปลี่ยนเป็นฮานาซุ 5 คาคิมัส คาคิต้องเปลี่ยนเป็นคาคุ ทีนี้เดี๋ยวอิ๋วจะอธิบายรูปแบบลักษณะของรูปธรรมดาเกี่ยวกับการใช้นะคะ ก็คือเราจะใช้พูดกับคนที่ค่อนข้างสนิท หรือเป็นเพื่อน อาจจะคนในครอบครัวที่มีความคุ้นเคยกันมากๆ ในกรณีเจ้านายเนี่ยก็อาจจะพูดได้ แต่เราต้องมีความสนิทกับเขามากพอนะ ไม่งั้นน่ะเขาจะมองว่าเสียมารยาทนะคะ มาถึงกลุ่มที่2นะคะ การผันกลุ่มที่2เนี่ย อิ๋วว่าง่ายกว่ากลุ่มที่1นะ เพราะว่ามันแค่เติมคำว่าลุใส่ลงไป อย่างเช่นคำแรกเนาะ ทาเบมัส ก็เป็นทาเบรุ 2 วัสุเรมัส วัสุเรรุ 3 คังไกมัส คังไกรุ 4 โอชิเอมัส โอชิเอรุ 5 อิเรมัส อิเรรุ เห็นไหมคะ ตัดมัดออกแล้วเติมลุเข้าไป อันนี้คือกลุ่มที่2นะ ทีนี้อย่าลืมนะคะ ต้องจำเงื่อนไขให้ได้ ตอน EP 8 อีบอกไปละ กลุ่มที่1แยกยังไง ต้องเป็นลงท้ายด้วยวรรคอิ กลุ่มที่2วรรคเอะ กลุ่มที่3มีแค่2คำ อย่าลืมเงื่อนไขตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างของกลุ่มที่2นะคะ สมมุติเพื่อนถามว่าโกฮังทาเบรุ ในกรณีที่เรากินเนาะ เราก็ทาเบรุ แต่ในกรณีที่ไม่กินจำได้ไหม อิ๋วเคยสอนไปแล้วว่า กรณีที่เราจะบอกว่าไม่ให้เราใส่คำว่าไนลงไป อันนี้ก็ปฏิเสธได้ว่าทาเบไนไม่กิน เดี๋ยวอิ๋วจะมาสอนเรื่องการปฏิเสธเป็นคำกริยาอีกครั้ง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้อิ๋วจะสอนผันเป็นรูปธรรมดาก่อน อันนี้คือเงื่อนไขในการผันของกลุ่มที่2 ในกรณีที่เราจะถามคำธรรมดาให้เป็นคำถามก็แค่ทำเสียงสูง ในกรณีที่โดนถามเสียงสูงมาเราก็ตอบเสียงต่ำ แค่นั้นเอง <laughs> ง่ายไหมคะ?
มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันบ้างนะคะ กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 เนี่ยมี 2 คำ คือคำว่าคิมัส คิมัส ทีเนี้ยไอตัวคิมัสเนี่ยอาจจะกลุ่มที่ 3 อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะ ตัดมัสทิ้ง พอตัดมัสทิ้งปุ๊บ จะเหลือตัวขีใช่ไหมคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอุ วรรคอุก็คือตัวคุ ทีนี้ก็เติมลุเข้ามา ก็คือเป็นกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 ต้องมีลุช่วยใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นคุรุ อีกคำหนึ่งคือชิมัส มาเป็นวรรคอุก็คือซุ ซุรุ ในกรณีที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมยุ่งยากต้องเอากรุ๊ป1กรุ๊ป2มาต่อ เนื่องจากมีแค่2คำจำไปเลยค่ะว่าคิมัสคือคุรุ แล้วชิมัสคือซุรุ แค่นี้สำหรับรูปธรรมดาในการผันนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง จากคำที่อิ๋วเคยสอนมาก่อน EP ที่ 8 เนาะ อิ๋วเอามาผันเป็นรูปธรรมดาให้ดู ก็คือในกรณีที่มีคำก็คือให้แบ่งกลุ่มตามเงื่อนไขตามที่อิ๋วเคยสอนไปเนาะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยแบ่งยังไง แล้วพอแบ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยการผันรูปธรรมดาเนี่ยเงื่อนไขจะใช้ตามนี้ ในกรณีที่เป็นคำอื่น เงื่อนไขก็จะยังคงใช้ตามนี้ ถึงจะไม่ใช่เป็นคำตัวอย่างที่อิ๋วยกตัวอย่างให้ก็ยึดเงื่อนไขนี้ในการผันรูปนะคะ คลิปนี้ก็คงสอนแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย